ถ้าสมมติคนเราลองนึกดีๆที่คนในคณะไม่รู้กี่สิบคนในคณะไม่มีใครคุยกับหนู มึงเป็นอะไร แสดงว่ามึงต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะ หรือว่าจะบอกเขาอิจฉาเขาอิจฉามึงทั้งคณะเลยเหรอหรือยังไง
ทำเอาแฟนคลับตกใจไม่น้อยค่ะ หลังจากที่นุ่นเนตรชนกหรือนุ่นดำดง ได้ออกมาไลฟ์สดประกาศข่าวทั้งน้ำตาว่าได้ลาออกจากคณะลิเกศรรามน้ำเพชรแล้ว โดยเล่าถึงความอึดอัดบอกว่าอยู่ไปก็ไม่มีความสุขอีกแล้ว เหตุไม่มีใครคุยด้วย แม้แต่หัวหน้าวง โดยนุ่นดำดงเผยว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนจากช่วงแรกเยอะเลยกับการแสดงตนเป็นคนเล่นเองยังรู้สึกได้เลย ถ้าไม่ได้รู้สึกคงไม่กล้าที่จะเดินเข้าไปถามเขาตรงๆแบบนั้น คือทั้งโรงลิเกมันไม่ได้คุยจอย จากที่เคยคุยจอยกันคือปกติ แต่อันนี้คือหัวหน้าเลย เพราะว่าเราก็เล่นกับเขาหน้าเวที ตรงไหนมันอึดอัดตรงไหนมันปรับไม่ได้แล้ว เพราะเราพยายามมาหลายเดือนแล้ว ต่อมาค่ะทางป้าแตหรือว่าแม่ครูคณะลิเกศรรามน้ำเพชรก็ไลฟ์สดค่ะ หลังจากที่นุ่นดำดงประกาศลาออกความตอนหนึ่งว่า นุ่นดำดงมาดังเมื่อนี่เองเมื่อปลายปีที่แล้วจนมาปีนี้ถ้ารวมกันแล้วยังไม่ครบ 12 เดือน มันก็เป็นช่วงจังหวะ เพราะฉะนั้นดำดงคือตัวละคร ถ้าจะดูเรื่องนี้ไม่ต้องอะไร เมื่อกี้นี้ข้างหลังบ้านไม่ใช่ไม่วุ่น ข่าวมันออกไปแล้ว ป้าไลฟ์ไม่เท่าไหร่ แต่ทางด้านมาไลฟ์เนี่ยคนดูเยอะไปถึงเพจนั่นนี่ หลังน้ำตา เพราะมันเป็นคนดัง เขาก็พูดเรื่องผลกระทบการรับงาน บางคนถามขอเรื่องนี้ไปจะได้ดูดำดงไหม ถ้าเขาลาออกแล้วก็คงไม่ได้แล้วล่ะค่ะ จะเปลี่ยนเรื่องไหมหรือว่าจะคืนไหม ถ้าคืนก็ได้ เขาก็ไม่คืน ล่าสุดป้าแตก็ออกมาพูดถึงกรณีที่นุ่นบอกว่าคนในคณะลิเกไม่มีใครคุยด้วยเลย ที่บอกว่าคนในคณะไม่มีใครคุยด้วยมันเป็นยังไงล่ะ ลองนึกดูดีๆ คนในคณะไม่รู้กี่สิบคน ในคณะไม่มีใครคุยกับหนู แสดงว่าคุณต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งถึงไม่มีใครคุยกับหนูเนี่ย คนทั้งคณะเขาจะรุมเกลียดโดยที่ไม่มีสาเหตุชั่วข้ามคืนทั้งหมดเลยหรอ หรือจะบอกว่าเขาอิจฉามึงทั้งคณะเลยหรอ หรือยังไงถูกไหมล่ะ
ว่าคนในคณะไม่มีใครคุยด้วยมันเป็นยังไงล่ะถ้าสมมติคนเราลองนึกดีๆที่คนในคณะไม่รู้กี่สิบคนในคณะไม่มีใครคุยกับหนู มึงเป็นอะไร แสดงว่ามึงต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่มีใครคุยกับหนูเนี่ย คนทั้งคณะเขาจะลุมเกลียดมึงเดี๋ยวไม่มีสาเหตุไป ชั่วข้ามคืนหรือทั้งหมดเลยเหรอหรือว่าจะบอกเขาอิจฉาเขาอิจฉามึงทั้งคณะเลยเหรอหรือยังไง ถูกไหมล่ะ เหมือนน้อยใจก็อาจจะเป็นไปได้จะน้อยอกน้อยใจไม่ต้องอะไรก่อนหน้านั้นอ่ะเอาจริงๆนะก่อนหน้านั้นอ่ะ พอใครคุยกับเองก็มีปัญหา ว่ามาเกาะกระแสเองมั่ง ใครกำลังไลฟ์อยู่ดึงเองเข้ามาคุยมั่งหรือเกาะเองถ่ายรูปมั่ง ก็มาเกาะกระแสหมดเลย ก็แม้ขนาดป้าแท้ๆ ก็ยังไม่ค่อยอยากจะแบบไปโลลิเกหลังๆถ้าจะคุยเนี่ยไม่ไปดึงมันมามึงไม่ต้องมา เดี๋ยวหาว่าข้าเกาะกระแสเองก็ยังเป็นแบบนี้เขามีไปถามมันดู หนักนิดเบาหน่อยไปกันมันยังไม่ได้เกิดเรื่องอะไรเลย มันก็เลยไม่รู้จะแบบยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยแต่ถ้าลูกหลานเราอะทำผิดทิศผิดทางอะ เราดุไม่ได้ว่าไม่ได้ ติไม่ได้เหรอเรายังไม่ได้ด่าเลยนะ แล้วสิ่งที่มันไลฟ์มันก็ไม่เคยพูดกับเราเลยว่าแม่หนูไม่ก็เลยเราอะไรไม่รู้พอเราไม่รู้เพราะมันเรามารู้ในไลฟ์ปั๊บบอกเดี๋ยวค่อยคุย แต่ที่ป้ามาพูดเนี่ยป้าพูดตั้งแต่ อัดไลฟ์อันแรกตอนบ่ายอะว่ามันฉันก็งงเหมือนกัน แล้วก็ว่า มันบอกมันไม่สบายพวกเอาคลิปมาฟาดหน้ากูตูมเลยกระโดดน้ำเฉย ประมาณนี้นะ ไล่ดูคลิปป้าก่อนทำไมไม่คุยกันก่อนนั่นน่ะสิทำไมมันไม่คุยกับคณะก่อนแล้วมันก็ไปไลฟ์ แล้วมันลาออกในไลฟ์แล้วมันก็ส่งมาลาออก ไอ้คำนี้ต้องถามป้าหรือถามมัน
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ